สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้อยู่ร้านเอ่อเวียดจ้ะเนาะมาสั่งซูชิไปกิน วันนี้พาแวะมาในเมือง พาพี่ฝนมา test
นักเรียนโขงแล้วทุกคน
มา test ภาษาเป็นไงบ้างคุณพี่วันนี้
โอ้ ยากมากเลย
test อะไร test ระดับไหนคุณพี่คะ
test บี ไอ นะคะ วันนี้บี
อืม
ไอ เลย โอ้โห จดหมายมาแบบว่า จดหมายยาวๆมาเลย
เออมึนตึ๊บเลยเนาะคุณพี่
อ่านอ่านแล้วก็ต้องกรอกอะไรพวกนี้ อ่านจดหมายประมาณสามฉบับ โอ้โห
เออ
งงเลยแหละ
แต่คุณพี่เก่งมากเนาะ
โอ้โห
ผ่านไปได้ด้วยดี ผ่านไปด้วยดี เดี๋ยวไปต่อที่ตม
โอเค
เดี๋ยวไปต่อที่ตมเนาะ
อ่า เดี๋ยวไปลุ้นกัน โอเค
ลุ้นกันว่า จะยังไงเนาะ พี่ฝนเก่งมากจานเพื่อนจ๋าฝนเก่งมาก เกือบเต็มน่ะนะ
ผ่านฉลุยเลย
ผ่านฉลุยเกือบเต็ม
ยากมาก
อยู่ร้านซูชิ
เออ
ซื้ออาหารเที่ยงไปฝากลูกสาวเนาะเดือนเนาะ
อืม